มาแต่เช้าอีกแล้วครับ ปรากฏครับผม
กำลังหงายท้องกำลังจะไปแล้วน่ะ
นี่
หลายวันนะ
ใส่ต้มยำใส่ต้มยำ
หงายท้อง
นี่กินไส้เดือนจ้าออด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 มาเลย
ด้วยอ่ะ
มาแล้วครับผมกระป๋องยามเช้าครับ หนึ่งแต้มครับมาที่สอง
มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ มีที่แค่ที่ นี่มาเออมีแค่ที่โหลดมานะมันมาอีกแล้วครับเฮ้ยขนาดนี้ อะไรเกมเกม จี ที วันเอาแล้วครับเช้านี้ ถึงถึงบ้านก็จ้องแล้ว ภาพมันภาพมันเป็นแบบแข่งเรือเลยนะ
เฮ้ยอ๋อตกใจ โอ้ฝั่งนี้มันมีตัวเล็กกว่า เรื่องปลาเล็กไว้ใจผมครับ
เฮ้ย มันมันไม่ใช่แล้ว จี ที
ของมันต้องมา
เนี่ยมันมีครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ได้ตัวด้วยดิ
มีครั้งเดียว
ได้ตัวก็ไม่อยากได้ตัวด้วยไง
แต้มที่สองครับผม
เหมือนกัน
มาอีกแล้วครับตัวที่สามครับหลังกล้องครับหลังกล้อง
ไม่หนูก็บอกเอาเชือกก็
ก็ใส่ใส่เขาไงพี่ปุ๋ยเอาเชือกกั้นไว้ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็เอามาปล่อยฝั่งนี้
มาแล้วจ้า
กำลัง
กำมังไซสวยฝั่งนี้กำมังใหญ่ นี่กำมังไซสวย กำมังครับผมกำมังครับผมฝั่งนี้ครับมาแล้วครับ
ไปครับ กดเปิดกล้องยัง เขาฮอตจริงวะ
พอเรามาตัวเนี้ยกระต้อย
ตัวเล็กไม่หลุด
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่เล็กหรอก
ได้อยู่ได้อยู่
มาอีกหนึ่งครับผม ไซโลครับไซโลนี่ถ่ายไซโลให้ดู ไซโลครับไซโล ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เป็น เช้าวันที่สองนะฮะ เพิ่งจะได้มาเปิดคลิปนะ เพิ่งจะได้มาเปิดวันเปิดวันใช้คำว่าเปิดวันดีกว่า ก็ ช่วงเช้านี่ก็ได้ไปหลายแต้มนะฮะทั้งสองแพนะฮะ คือหน้าแพอาจจะกว้างหน่อยบางทีถ่ายอาจจะได้ไม่หมดนะฮะช็อตแต่ละช็อตบางทีก็อาจจะไม่ค่อยสวยงามนะฮะ ก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันกับวันที่สองครับว่า วันนี้เราจะมีแต้มมีตัว มากน้อยแค่ไหนฮะสำหรับวันที่สองเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันครับ
เอาเข้ามาเร็ว
เออมันค่อยๆดึงมันค่อยๆดึงยึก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 อยู่
ลูกปลา
อ๋อตัวเล็ก
เฮ้ย เมื่อกี้ตะเพียนเมื่อกี้ก็ดึงยึกยึก
ต้องวางเถอะไปแล้ว
เกมกะแก้แค้นไง
เฮ้ยเฮ้ยมาไหม
ไปเลยจ้า
เฮ้ย โดน
ป่าที่เรากินเยอะว่ะ ยังแบบนั้นนะ
ช้าเป็นโดนนะบอกเลย เออ มามา เฮ้ย มา สวยงามนี่นี่กล้องอยู่นี่สวยงามพระรามแปดครับผม
อ๋อตัวแรกเหรออ้วน นิ่งเลยนะได้
ไอ้ มาครับมาครับมาโอ้ไซส์ดีครับนี่นี่ครับไซส์ดีครับไซส์ดีนี่ ไม่ได้ช็อตวัดนะครับคือตอนนี้กล้องผมมีปัญหา คือ ผลงานปลารวมตอนเลิกเราอาจจะไม่ได้เยอะนะเพราะว่าเราเอามาทำกินเรื่อยๆฮะนี่นี่นี่เพชรฆาตมาแล้ว เพชรฆาตเพชรฆาต
ปรากฏ
จัดการจัดการปลาหนังแล้วครับนี่ตัวนี้ ต้องมีเกือบเกือบสองโล น่าจะมีโลกว่า เกือบสองโลเผื่อสองโลด้วย
นี่ มันก็กลับมีเบ็ดในมือเลยเอ็นยาวๆเลย
ยอดเลย แต่เราก็จะเอามาทำกินแล้วฮะโดย มือเพชรฆาตครับ อย่าดราม่ากันนะครับ ของกินนะไม่ใช่ของเล่นนี่ ปากเขาให้
ปลาใหญ่เว้ยปลาใหญ่เว้ยปลาใหญ่เว้ย
แทนแม่แทนอะไรวะแทนเสือปลา
เจ๊
โอ้โหแม่จะมาเลิกเลยแม่
เฮ้ยเอ็นใหญ่อยู่
โอ้โห
โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ครับโอ้โหเผลอเผลอไอ้นี่เบ็ดอยู่ตรงไหนนะคันเนี้ยอยู่นู่นเลยเหรอ
ไม่กินเสร็จแม่งวิ่งเลยกูเห็นเอ็นแม่งวิ่งเข้าเลย
อุ้ยร้อนร้อน
อ๋อเกี่ยวหาง
โอ้น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ แล้วกินถูกคันนะกินคันเล็ก
เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้อะไร
กูเห็นเอ็นแม่งวิ่งแบบวิ่งเข้าเข้าฝั่งเลยอะ
โดป่าวะ
เฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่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 
ไอ้เหี้ยติดสวิงติดไอ้เมย์เดี๋ยวสวิงติด เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยค่อยค่อยๆเล่นขึ้นมาอย่างนี้ค่อยๆเลี้ยง
นี่ทำอย่างเงี้ยดิ ไอ้ที่ตัวเบลอเลย
ล้างล้างออกมา
เอ็นเนี้ย
นี่เอาออกขึ้นมาก่อนมั้ง
แม่ลงอะไร แม่ลงอะไรวะ
ปล่อยมันมั่งปล่อยมั่งเดี๋ยวคันหัก
ไม่ถูกได้ไหม
หมดแล้ว หมดดิ ระวังที่สุดท้าย
ขึ้นมาเนี่ยไม่ขึ้นแม่งเห็นเงาคนปุ๊บแม่งลงอีก
หลัง
มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นตัวแวบๆแล้วครับ
ระวังคันระวังคันเขียว
อ๋อ
ระวังคันเขียว
มาแล้วครับสวายเรา
เฮ้ยเข้าพัน
ออกแล้วออกแล้วมาแล้ว
โอ้โหสี เออเนี่ย รอตักนี่อยู่เนี่ย หลังมา
กูไม่อยากบอกจีนุกเนี่ย
หลังมาหลังมาหลังมา
สวย
เอ้ยมาแล้วครับผม ตัวนี้ต้องมีห้าโลครับนี่นี่นี่ สุดยอดครับมาแล้วครับสวายของเราครับ
รอตักพอดีเลย
โอ้โห
ดีแม่งหลุดหลุดพอดีเลย
สุดยอด ตัวนี้ต้องมีห้าโลฮะแน่นอน
เอา
อ่ะ
จับหาง
จับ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 หน่อย
ขอบแดก ขอบแดก
โอ้โหดูดูดูครับ มาแล้วสวายมาอีกแล้วครับขยงใบข้าวครับ ตัวโคตรใหญ่นี่ดูท่าก็ด้วยดูท่าก็ด้วย โอ้ปลาขยงนี่นี่ตัวใหญ่มากครับ นี่เดี๋ยวให้ดู ดู ไม่เล็กนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆอาจจะดูว่าใหญ่นะ จะยังไงดีอะเดี๋ยวเอาจับจับเอามือมือมือเขาดู นี่ขยงไซส์ขนาดนี้ไม่เล็กนะฮะ โคตรใหญ่อะ แปลว่าโคตรใหญ่อะปกติเราจะเห็นตามคลองนี่เล็กกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ
พอไหม
อืม มาอีกหนึ่งครับผม ฝั่งโน้น
น้อยไปเลยเผื่อขาดเผื่ออะไรด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้คำนวณเผื่อ
ไม่ทันเห็นท่าวัดแบบใหม่นะฮะ เห็นแต่ปลา ไหนปลา
คนเก่งวัดแบบไหนก็ได้
ดูดิไม่โชว์ด้วย นิสัยไม่ดีเรา
ย้อน
มุมมันไม่ได้ว่ะ
นี่มาแล้วครับผม
มาอีกแล้วขวัญใจ
เก๋ใส่กระชังส้มอ่ะ
กระป๋องครับกระป๋องครับ นั่นแน่ดึงด้วยไม่ได้มาขึ้น
เก๋ใส่กระชังส้มอ่ะเก๋
กินอะไรครับกินไส้เดือนนะฮะ
กระป๋องแดกไส้เดือนครับ
เออ กินอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ สามสี่คันนั้นนะกินโคตรทีเลย เงียบทั้งแพนะฮะกินอยู่แค่สามสี่คัน
ลายเตา
ก็กันไหนเตาเนี่ย
คุณเมย์แม่งบ่นแล้วอ่ะ ปลดปลาอีกแล้ว
นี่ก็เป็นเด็กปลดปลานะฮะ
ปลดปลาปลดปลา
จ้างมาปลดปลาอย่างเดียวเลยฮะ
โอ้โห เลยเขาร้องเนี่ย
โอ้โห ไส้เดือนที่นี่สุดยอดครับกินดีจริง ช่วงนี้ไซส์ประมาณนี้ที่เข้าอยู่นี่ <laughs> ชูนิ้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ โอ้โห ช็อตดีๆแบตหมดทุกทีครับ <laughs> นี่ครับพัตเตอร์ครับพัตเตอร์
กลืนอ่ะ
นี่ตัวนี้ ครึ่งโลครับน่ามีอยู่ สวยๆครับ ไม่เกินไม่เกินขอบปาก ขอบปากขอบปากขอบปาก
กับกำ
นี่
นิดเดียวนะ
นี่เอามา สวยๆครับผมขอบปากครับ
อืม
เอากลืนอยู่กลืนอยู่
กลืน
เดียว
แล้วแม่งวิ่งแม่งวิ่งมีไซส์
ไวๆเลยกล้องไวเลย
ไวๆอัดไวๆเลยเพราะว่าตรงนั้น ต้นไม้เยอะ
อ๋อมีเหี้ยอะไรไม่รู้ตรงนั้นน่ะมันติดดำ เฮ้ยเดี๋ยวเราเด็กปลดปลาแป๊บ
โอ้โห มาครับมาครับยังมาอยู่ฮะ
ไม่ใหญ่หรอก
เฮ้ยจริงดิตะเพียน โอ้โห
โอ
เหี้ย้ลากปิวเลย
คันเลี้ยงเลย
โอ้โห ตาโปนมาเลยอุ้ย
ปลาตาย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วโดนโดนขย้ำ
ดูอะไรอ่ะ
นี่รอยโดนรอยมันลูดเนี่ย
ใช่เปล่าไม่ใช่
ทำไมมันช้ำหนักอย่างนี้อ่ะดูตาเติบถลนเลยเนี่ยกล้อง
เออ
โดนอะไรมา
โดนขย้ำมาเมื่อกี้ที่ลากปีดเมื่อกี้แหละ
นี่รอยฟันอยู่โดนนี่
เออก็รอยมันที่ลากปีดเมื่อกี้แสดงว่าโดนขย้ำอีกทีหนึ่ง
ไวโดเหรอ
น่าจะเป็นไปได้ โอ้โหฝั่งนู้นกินเพลินๆ คือแบบว่าเดินเดินถ่ายจนเมื่อยแล้วครับ <laughs> ผมเดินถ่ายจนเมื่อยแล้ว กลัวเดี๋ยวน้าๆว่า ไม่ได้ปลานะฮะ เลยเดินมาถ่ายให้ดูหน่อย ได้นะแต่ไม่ใช่ของผม ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ของเขาครับ
ของเขาไม่ใช่ของเราครับของเราเรา
ผมมี มีหน้าที่ปลดปลาครับ
<laughs> จะให้ดูอะไรครับ เห็นอะไรไหมครับ ผึ้ง ดูดูดู หมายนี้ผึ้งเยอะมากตอมเต็มตัวเลย <laughs> โดนไปคนละตุ๊บสองตุ๊บแล้ว ไอ้นั่นโดนเยอะสุด <laughs> โดนไปกี่ตุ๊บแล้ว โอ้โหดูหน้าบวมเป่งนะ <laughs> หน้าบวมเป่งเลย
ไอ้เลยแล้ววิ่งไปขู่เขาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่จะกดกล้องไง
ไปไปยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ ต้องไปดัก
อยู่วะอยู่วะโอ้โห ไอ้ที่งงนี่ไม่ไม่ใช่ปลานะฮะ <laughs> ติดหญ้า
สามสาม
หมดตกไปหน้าสั่น
มันเข้ามาเรื่อยๆอะวะ
ฮะ
แสดงว่ามันถ้ามันยังเข้าก็เอาเอาอัดไปเลย
โอ้ยยังอยู่อยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
วิ่งอยู่
วิ่งด้วย อือหือ
เดี๋ยวแม่งเชื่อมันไปไหนไม่รู้
เออ ร้อยเฉย
เดี๋ยววิ่งออกไปก่อน
พี่เมย์ลงน้
เฮ้ยมันครอบมาคันนี้ป่ะเจดูดิเอ็น
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
มันอยู่อยู่บน
ติดเหรอ
ติดเหรอ
มันไม่วิ่งออกมาวะ
อืมพึ่งก็
ดิปลายังอยู่เลยเนี่ยตึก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 อยู่เลยเนี่ย
ปลาอยู่เมื่อกี้มันยังวิ่งอยู่เลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยออกเลยที่มันลงมา
ออกแล้ว
ออกยัง
นี่หลุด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 
ขอขอช้อนได้ปะอยากช้อน
เอาเอาเอาเข้าคนเดียวเดี๋ยวบังกล้อง
ทีเมื่อกี้ก็
อยากช้อนเมื่อกี้เมื่อกี้ตก
บอกให้มาช้อนก็ไม่มา
ก็เมื่อกี้ตกอ่ะ
นี่ปลานิลหัว
ยังไม่รู้แม่ไม่เห็นตัว
ไม่ไม่ใช่นี่พวกนี้
เฮ้ยโอ้โหวิ่งวิ่ง
ไหวเหรอ
เออแม่งเอ็นอันนี้มันอันที่อะไรวะ
ยก ยกข้ามมานี่เลยพี่พี่เอยก
ไปอยู่บน
อ๋อ
โอ้โหอยู่อยู่
อยู่บน ต้องตัก
เดี๋ยวก็นี่เห็นให้เห็นตัวมันนี่
อืม
เอาอีกแล้ว
หนักหนักเว้ย
ไหวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
หืม
อืม
รถถังรถถังฝั่งทน
กูสันนิษฐานว่าไม่เป็นปลาหนักๆอ่ะ ไม่ไม่ปลานิลก็ปลาไอ้รถถังแน่ๆ
ได้ไงมาแล้วถวาย
ไอ้หวาย
อื
ถวายแม่
ม มาอีกแล้วครับ
ช้างคันเล็ก
มึงเลือกแกคันเล็กๆว่ะ
เออเฮียคันใหญ่ไม่แดกผมปังแล้วตีไงเฮีย
เบ็ดตัวที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ต้อง
เบ็ดเล็กเบ็ดเล็กก็เบาๆเบ็ดเล็กเบ็ดเล็ก อ๋อแต่รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นเบ็ดไอ้พวกเบ็ด
เด็ก
เบ็ดเล็กแต่เบ็ดเบ็ดถูกอ่ะไอ้เบ็ดแข็งแข็งอ่ะ
แบบเมื่อกี้ต้องหลุดแบบเมื่อกี้
เบ็ด
สมโง่เปล่า
เอออะไรประมาณนั้นไอ้พวกซูโม่อ่ะ
ที่ เมื่อกี้พอตัวนั้นตัก
เปิดหน้ารอบอยู่
ตักปุ๊บแม่งหลุดปั๊บเลย
ไม่หย่อนไง
โอ้โหโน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 
ไม่ยอม
คนเลย
ดื้อดื้อแม่งเถียง
เถียง ไอ้ตัวนั้นยังเถียงเลยแม่งไม่ยอมเข้า
มาแล้วครับอือหือ อือ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เอื้อมไปหามันเลยเรา
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อไม่ได้ต้องร้อน
มันวิ่ง
สวิงยาวอ่ะสวิงยาวไม่เอาสวิงยาวมา
ให้หมด
มันยังวิ่งอยู่เลย
ต้องไป
ยังไม่หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
วิ่งอยู่เลย
ไม่แม่นเลยอ่ะ
ไปเอื้อมไป ไม่ใช่เมย์เดี๋ยวเผื่อไอ้ตัวแบบมันไปเกี่ยวสวงสวิงไง
ก็กล้องสวิงมานี่
ไม่ได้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 
ไม่ได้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 
เดี๋ยวมุดเข้าไปใต้นี้อีก
ต้องดึงออกดึงออกดึงออกเออสวยดึงออกดึงก่อน
โอ้โหหยดแล้วแม่งไม่เข้า
ไม่เถียงไม่เถียงสัส
เดี๋ยวมันจะหลุดก่อนไม่ใช่หรอก
ไม่เราถ้าคางอย่างเงี้ยไม่รู้หรอก อยากเหนื่อยไงมันอยากเหนื่อย
โอ้ไซส์สวยเลยครับ
ยางหมดยังเลย
น่าจะพอกันอ่ะ
อืม
ยางหมด
ปล่อย
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าเฮ้ยตัวใบเกี่ยวแล้วตัวใบเกี่ยวแล้ว
เฮ้ย นี่ ตัวไปเกี่ยวแล้วตัวไปเกี่ยวแล้ว
กูหมดปัญญาแล้ว ไม่ไม่ไม่
ยัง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 
โอ้โห
เฮ้ยทำไมไม่เข้าวะ
เปลี่ยนสวิง ไม่ทันละเออ
หัวเข้าแล้ว
อืม
สวิงมันแคบไงมันเข้าไม่ได้ทั้งตัว
เอาเว้ย
เข้าแล้วหางมันหางมันอยู่ข้างนอกอะนะ
พอกันอ่ะ
เหยื่อกูกินเว้ย
ไอ้ไอ้นี่มันลอยอ่ะ
โทฟี่อะไรเว้ย
ไอ้ตัวสวิงมันลอยอ่ะ
เหยื่อกูกินเว้ยนี่มาอีกแล้วครับหนึ่ง โอ้โหตัวใหญ่ๆเลยครับสวยๆเลยครับ
อันนี้เหรอ
อ้าวดูเลยเอาเอามือปลดเนี่ยก็คุณเป็นมือปลดนะคุณก็ปลดไปสิ
เอาดิ โอ้ ไม้กูปวด
คุณเป็นเด็กเก็บปลา <laughs> อืม
เถียง
เนี่ยทุกคำ ทีมมีปะวะ
ทีม
ทีม
เดี๋ยวโยนทีมหน่อย
นี่เนี่ย
ติดปากแข็ง
นี่นี่นี่กินเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไมมันต้องอกด้วยวะ
เถียงไง
นี่ครับเถียงโชว์หน่อยครับโชว์โชว์หน้ากล้องครับโชว์กล้องสิครับคุณจะไปโชว์ใครครับ
โอ้เถียงอะ ไปไป
ได้แล้วไป
ไปได้แล้ว
ไปแล้วคาตายเลยไม่วัดก็ไม่ได้ด้วยโอ้โห
โอ้โหตายเลยอ่ะ โอ้ตายเลยอ่ะตายเลยอ่ะโดนแย่งอ่ะ
กดคาได้ขนาดนั้นไม่วัดก็ไม่รู้ทำไงแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้ย
มันต้องวัดไหมอ่ะ
นี่ก็ วันนี้วันที่สองสวายสองตัวแล้วนะอี วันนี้
ผมไม่ได้เทคตัวเลยบอกกันด้วย
อี เบ็ดผมได้แต่ผมไม่ได้วัดมีคนแย่งวัด อดเลย เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็เป็นแต้มรวมนะ
วงการตกปลาหน้าดินก็อย่างงี้ให้น้อง
ถูกต้องครับต้องมีการเสียบ <laughs> ถ้ามาแพ้ต้องโดนเสียบแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อฮะแต่ เวลาที่ยังเหลือในวันนี้แล้วก็ วันพรุ่งนี้มาเลยนะเพราะวันนี้เรา ก็สำหรับ คลิปนี้ น่าจะมีประมาณน่าจะแบ่งแบ่งเป็นตอน น่าจะมีหลายตอนอยู่ประมาณสองตอนสามตอนนะเพราะว่า เป็นคนตัดคลิปยาวอยู่แล้ว เพราะนั้นก็ต้องแบ่งเป็นตอนนะ นี่นะนะยาวก็โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อครับ สำหรับ หมายเขื่อนศรีนครินทร์แพไตรีครับผม ครับก็ตอนนี้ก็ ทำการย้ายหมายแล้วฮะ ไม่ไหวจริงๆ สู้พึ่งไม่ได้ฮะก็เลยว่าจะย้ายหมายกันนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็โดนไปคนละสองตุ๊บสามตุ๊บนะฮะเป็น บวมหน้าวงหน้าบวมกันไปหมดแล้วก็ตอนนี้ก็ให้ไต่ย้ายหมายไปหมายที่สองนะฮะก็เดี๋ยวไปตามรับชมนะครับว่า สำหรับหมายที่สองเนี่ย ไปเริ่มอ่อยกันใหม่เนี่ยจะมีแต้มมีตัวไหมก็มีเวลาอีกประมาณวันครึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อโอเค ไปลุ้นกับหมายใหม่
ที่จะไม้
อุ้ย โถจะให้เป็นพระเอกซะหน่อย มีของดีอยู่ด้วย <laughs> นี่ครับไต่โอ๊กครับโอ้ไต่โอ๊กครับไต่โอ๊กครับ ส่วนนี้ก็เสื้อชมพูนี่ไต่หลีดนะครับ
มีเอพึ่งเยอะจัดก็เปลี่ยนหมายให้
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้เรามาถึงหมายสองนะหมายสองแล้วตอนนี้ไต่หลีดกำลังผูกผูกเอ่อแพอยู่นะครับ บรรยากาศหมายก็ประมาณนี้ครับผม นี่อันนี้คือด้านหลังแพนะ ครับนี่ก็เป็นหมายสองฮะอันนี้เป็นบริเวณหน้าหมายเลยฮะ คล้ายๆกับหมายแรกครับ ถัดมาอีกหุกนึงฮะ ไม่ไหวจริงๆครับต้องหนีฮะพึ่ง <laughs> ย้ายหมายมาใหม่ฮะโอ้โห ขาวไปเลยนี่เดี๋ยวให้ดู แต่คิดว่าน่าจะมาไม่ถึงเราฮะมันไกลอยู่ไม่รู้จะในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะนู่น ทางด้านนู้นนะ ขาวเลย ฝนครับผมตอนนี้ก็ทยอยลงเบ็ดกันเกือบครบแล้วฮะกับ หมายใหม่นะฮะ ฉลองหมายใหม่กับฝนตกเลยครับ <laughs> สวยงาม <laughs> สวยงามกันเลยทีเดียว กดครับโทษทีครับลืมกด
พอเวลาจะถ่ายที่แบตหมด
หมายสองตัวแรกของผมอีกแล้ว ก็คือไม่ได้คุยครับ ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
เอาแทงไหมเนี่ย อะไรเขาจะดูคลิปครบอะไรจ้ามาอารมณ์เสียอะไรเนี่ย
ไปเด็กเด็กกดปลาไป เราโดนจ้างมาแค่นี้แหละ
ถ้าได้แล้วอารมณ์เสียจะเลิกแล้ว
แอะแห่
จ้ามาเนี่ยเลิกไม่น่าจะ
ทำอะไรก็อร่อย
ได้ก็นู่นไง กว่าจะออกมาเขาก็ลืมกันหมดแล้วแม่
ไหนยัง
แข็งแล้ว
โคตรจะแมน
ใหม่ด้วยเนี่ย เอานะเปิดนะ
ปิดตาเลยได้ตัว
เปิด ปลา เต้า
เต้าปูปลาแล้ว
ปู
นี่เต้าปูปลา
ปลาเต้าปู
นี่อ่ะเป๋มาเลย
อ๋อเหรอ
ไปสวยนะไปสวยนะแต้มที่สองหมายที่สองครับผมนี่เป็นฝ่ามือครับผม
ครบแล้วไม่รู้อ่ะ
เป็นกองหน้าเปล่า เอ๊ะมึงอย่าให้กองหลังต้องขึ้นมายิงเองนะมึงกองหลังมาแล้ว
นารินเขาเล่นน้ำหมดแล้วนะ
โอ้ยน่าตกใจเลย
ตายแล้ว มาอีกตัวแล้วครับตัวที่สามครับ แต่ว่าผมหันกล้องไปอีกด้านหนึ่งนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
หมดแล้ว
วืดเหรอ
นะครับวืด
วืดเหรอ วืดวืดวืดนะครับท่านผู้ชม ว้าวว้าว
นักเกมนักเกมวืด
ต้องตามเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะโอ้โห
เด็กกดปลากดปลา
อ๋ออ๋อเด็กปลดปลามาปลดแล้วครับโอ้โหมาอีกแล้วครับขยงใหญ่ครับ โอ้โหนี่ครับผมนี่นี่โชว์โชว์ปลาหน่อยครับ อ๋อเด็กปลดปลาปลดปลาอยู่
ไม่ได้กินจนมันมีกระดูกมีกล้างไง
บอกพี่ปุ๋ยก่อน พี่ใจสะอาดอะไรนะ พี่ปุ๋ยไม่ได้ยินเลยนะพี่ใจสะอาด
เฮ้ยปิดไงวะ
รีโมทมีแกไม่เห็นแบบที่โมทอะ ปิดไงได้เลย
นี่มาอีกหนึ่งครับผม
พรุ่งนี้ต้อง
นี่ สุดยอดครับ
ต้องต้องเลย
คืนอีกแล้วมั้งกูว่า
โอ้โหมิดคออีกแล้วครับ
ไม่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 
นี่อะไร ปรากฏเหรอปรากฏนี่ ตาเนี้ยปรากฏ
ไอ้สัตว์หนวดเอามาทำเหี้ยอะไร
ตัวกลมๆนะ
ใช่ไหม กดป่ะ
กลมไหม
เนี่ยกดนี่
มองมองไม่เห็นตัว
กดปรากฏ แหมอันนี้ปรากฏนะครับผม นี่นี่นี่ให้ดูผมก็ลืมไปผมลืมจ่ายไป <laughs> นี่นี่ปรากฏปรากฏปรากฏ